ก็กราบสวัสดีทุกท่านและชาว Call of Duty Mobile ทุกคนด้วยครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับช่องAutPyTV รายการที่เล่นเกมไปวันๆครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาทำตามคอมเมนต์ ก็เขาคอมเมนต์ไว้ว่าพี่ครับขอปืน SP-R 208 หน่อยครับผม โอเคครับผมก็มาทำให้แล้วนะครับผม ก็ SP-R 208 ผมก็จะแต่งไว้เป็น 2 แบบนะครับผมคือแบบแรกเอาไว้แบบยิงระยะไกลนะครับผมแบบที่ 2 คือเอาไว้เล่นแบบระยะสั้น 30 เมตรนะครับผมเอาไว้ยิงตัวใกล้ๆนะครับผมเพราะว่าผมจะเล่นในส่วนโหมดของ Hard Point เนาะเพราะว่าเป็นโหมดที่ผมเล่นถนัดว่าวางบอมนะครับผมเล่นวางบอมไม่ได้นะเล่นทีไรผมแตกก่อนทุกทีแล้วผมไม่ได้ยิงกับเขาเลยครับก็เลยต้องมาใช้เล่นในการเล่น Hard Point นะครับผมจริงๆโหมดที่ผมถนัดเนี่ยก็จะเป็น team deathmatch นะครับผมแต่ rank Legend มันกดหายากนะครับก็เลยเล่น Hard Point แทนเนาะส่วนปืนนี้ผมก็ใช้เวลาการฝึกแค่ 2-3 ชั่วโมงนะครับก็อาจจะไม่ชำนาญนิดนึงนะครับผมในการลงแรงเพราะว่าน้องอัดก็ไม่ค่อยเล่น snipe เนาะเลยต้อง ฝึกนิดนึงไม่เหมือนปืนกลนะครับผมคือคอมเมนต์มาคือผมเล่นเลยนะครับผมถ้าเป็นในส่วนของปืนกลเนาะ อันนี้เป็นของ snipe นะครับผม snipe ผมไม่ค่อยได้แต่งนะครับผมว่า ผมเล่นทีมหรือเล่นอะไรเนี่ยส่วนมากทีมเขาจะเล่นแทนผมนะครับผมก็จะเป็น สาย ATK ไล่ตัดเนาะไม่ก็สาย AR Support LMG ยืมค้ำอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเล่นปืนกลซะส่วนมากเนาะ โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไปรับชมคลิปของผมได้เลยนะครับก็ไปเริ่มเกมแรกกันเลยครับผมง่ำ เอาขวากันมา เอาซ้ายกันเด้อ ขวาเฮ้อะ เอาขวาเฮ้อะ นั่นแหละ โอ้ยไม่ได้เล่นสไลด์นานจะเล่นได้ไหมเนี่ย ลงแรงซะด้วย
Reloading! Reloading! Cover me!
ปืนนี้ไปก่อน ต้องโชว์ปืนหน่อยโชว์ปืนหน่อย
Reloading!
Contact with enemy. Targets in sight.
โชว์ปืนให้ฝั่งนู้นเขากลัวหน่อย
Changing mag.
นี่กลัวเปล่ากลัวเปล่านี่กลัวเปล่า
Enemy contact.
ตายกลัวเปล่ากลัวเปล่า
Reloading.
กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม กลัวไหม นี่เราขู่แล้วนะกลัวเปล่าเนี่ย โอ้ไม่มีใครกลัวเลย <laughs> น่ารักโอเค มา ก็ โอเค ไม่มีใครเล่นสไนด์เดี๋ยวผมเล่นเอง
The objective is updating soon. Get ready.
ครับผม
Hardpoint identified. It's too close. Fight harder.
เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ย ไม่ตายด้วย อะไร ครับหน้า
We've taken the lead.
โดน CR เฉยเลย
Hardpoint is ours.
Targets in sight.
ยิงไม่โดน เข้า
Online.
Cover me. Enemy in sight.
เฮ้ยยิงไม่โดนได้ยังวะ เฮ้ย ไม่ตาย What the fuck เอาไม่โดน กว่าจะโดนเจ็ดเค
Hardpoint contested. Hardpoint lost.
มันทำไง โอ้ย โอ้โห หลังอีก อะไรครับเนี่ย ยิงว่าวตลอดเลย จบแล้วเดี๋ยวซ้อมมา
Enemy Hardpoint identified.
เข้า ยิงไม่โดน
Changing mag, cover me.
เนี่ยแหละตรงเนี้ย
Hardpoint is ours.
Sniper.
สไนเปอร์ไหนวะ เข้า
Enemy down.
Be careful. Enemy swarm activated.
โอ้โห โดน เนี่ย โดนไงวะเรา
Sniper eliminated. Changing mag. Cover me.
โอ้ย แม่งรอด โอ้โดน ยังจะมีเหรอ โดนโคตรนานเลย ของต่อวะเนี่ย เฮ้ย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 ใจเย็นหนีไม่ทัน
Enemy in sight. Contact with enemy. Get down.
เฮ้ย ไม่โดน
Sniper.
สไนเปอร์
Get down. Sniper. Enemy in sight.
Hardpoint contested. Hostiles have
สไนเปอร์ไหน โอ้โห อยู่ขาซ้าย
Hardpoint identified.
โอเคเพื่อนเรายึดได้เยอะอยู่ เราคอยตัดไว้
Hardpoint locked down.
ทำไมยิงไม่โดนวะ เป็นเพราะอะไร
Contact with enemy. Get down! Sniper! Sniper!
Hardpoint contested.
ยิงไม่โดนเลยวะ เล่นโคตรกากเลย
Hardpoint is ours.
Enemy contact! Targets in sight!
เฮ้ย ยิงช้าไป
Hardpoint contested.
Get down!
เฮ้ยไม่สไลด์อีก
Sniper! Sniper down.
แตก แตก
I'm hurt!
แตก
UAV online.
อุ้ย โอ้โห มองไม่เห็น อยู่หลังรถเขียว โอ้โห CR เขียน56เดียว เฮ้ยไม่แตก สะบัด
Hardpoint identified.
โอ้โหกระสุนมาเยอะจัง วะ <laughs> จะออกไปยิงเลย
Friendly stealth chopper inbound. Hostiles have the hardpoint.
เฮ้ยไม่โดนอีก ไม่แตกด้วย กระโดดปุ๊บปุ้มไปโดน เอ้า ตัวนึง
Hardpoint locked down.
เอาปะล่ะ
Stealth chopper has been destroyed.
มาดิ
Friendly airstrike incoming.
อุ้ยไม่แตกอีก
Objective almost complete. Keep it up.
Get down! Sniper!
Recon standing by.
เออ
UAV recon is standing by.
ก็มาเลยครับ
Friendly Shock RC is ready. Hunter killer drone on standby.
ไหนวะ sniper เออ รอดไปหนึ่งเกมเว้ย เล่นยาก แต่เล่นได้ โอ้โหช็อตนี้ก็สวยเลย แบบหลบอีกข้างเลยก็แบบสะบัดยิงอะ นี่เป็นไงยิงแบบไม่เล็งด้วยครับ ใช่เหรอวะ <laughs> เดี๋ยวจำได้ว่าเล็งไม่ใช่เหรอ <laughs> ยิงแบบไม่เล็งเฉย ก็โหขนาดไม่ค่อยเล่น snipe เนี่ยอยู่อันดับ2นะครับ ก็เก่งอะเก่งอะทำได้ขนาดนี้ผมขอชมตัวเองเลยว่าผมเก่งอะ snipe นี่แทบไม่ค่อยได้แตกเลยนะ นานๆแบบแตกครั้งนึงเพราะว่า ทีมเราเล่น snipe ค่อนข้างเยอะนะแล้วผมเป็นคนที่เล่นปืนกลดีกว่าเนาะก็เลยแบบ ไม่ค่อยจับ snipe เลยนะครับผมก็ ยิงไปกี่ตัววะยิงไป16 kill นะผม kill มากที่สุดในเพื่อนนะ แถมไม่ค่อยยืนด้วยเพราะว่า snipe ส่วนมากจะไม่ค่อยยืนนะคอยแบบ หาจุดเล่นคอยตัดให้เพื่อนนะ คอยตัดไม่ให้เขาเข้าจุดนะครับผม ก็เป็น snipe ต้องแม่นด้วยนะผมก็ ไม่แม่นเท่าไหร่นะ ก็มันก็แบบคนที่ไม่เก่ง snipe ก็พอเล่นได้ครับปืนนี้โอเคไปต่อไปก็เกมที่2เลยครับผม โอ้โหด่านใกล้นะครับดีนะผมเซตแบบใกล้ๆมา ดีนะผมเซตใกล้ๆมาโอ้โห เดี๋ยวถือปืนให้เขาแบบให้ฝั่งนู้นเขากลัวก่อน นี่กลัวแล้วเปล่าเพื่อน กลัวเปล่า <laughs> ถือให้เขากลัว นี่นะ ถือ M13 ให้เขากลัวเล่นนะครับผม แล้วก็เนี่ยผมเซตแต่งสั้นมานะ ก็ยิงได้แค่ระยะ30เมตรนะครับยิง40เมตรก็ไม่ตายแล้ว แต่แต่งมาเพื่อแบบยิงกับลูกซองนะครับผม
It's too close. Fight harder.
มาไหม ออกมา มาด้วย
Hardpoint locked down. We've taken the lead.
ซ้าย ยิงไม่โดนหลังเข้าไหม หลังไม่เข้าสไลด์ อุ้ยไม่แตก ยิงไม่แตกนะครับผม
Hardpoint lost.
เซตนี้มันต้องยิงแม่นนิดนึงเพราะว่า มันยิงไม่ค่อยตายนะมันต้องยิงโดนหน้าอกนะครับผม ไม่ตายเนี่ยโดนเต็มๆไม่ตายเลย
Lost the lead.
เข้าได้
Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
แตก
Close. Fight hard.
โอ้โหระเบิดเขียวใครวะเล็งไม่ได้
We've taken the lead. Hostiles have the hardpoint. We tied for the lead. Lost the lead.
กลางอากาศ
Hardpoint locked down.
โอ้โหสะบัดไม่โดนตะนัดเลย
Hardpoint identified.
Targets in sight.
Hardpoint is ours. It's too close. Fight harder.
Enemy.
We've taken the lead.
โอ้โห สัตว์เล็งรอ
Hardpoint contested.
ยิงหลังเนี่ย
Targets in sight.
สวย อุ้ยยิงไม่โดนชิบหายตัดไม่ได้เลยอ่ะ
Hardpoint contested. Online. Hardpoint contested. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
อุ้ย
Enemy UAV spotted.
ระเบิด
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Predator missile inbound.
โอ้โห สู้ MX9 ไม่ไหววะ
Hardpoint identified. UAV online. Friendly airstrike incoming.
ไม่โดนเนี้ย
Hardpoint locked down.
สะบัดยิงไม่โดนตอนนั้นเลย
UAV online.
Targets in sight! Enemy in sight!
อุ้ยขวา ขวามันลั่นแต่ไกลเลยอะ
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
<laughs> มันเล่นกับผมด้วยอ่ะโอ้
Targets in sight!
ดูเขาหยามดีเขาเล่นกับผมด้วยอ่ะแทนที่เขาแบบยืนยิงผมให้ตายไปเลยเขายังสไลด์ผม การ
Hardpoint locked down.
เล่น
Hardpoint contested. Hardpoint lost.
เฮ้ยมันยิงไม่โดนเหรอวะน่ะ
Hardpoint is ours. Hostiles have the hardpoint.
ผมต้องกระโดดอย่างนี้
Hardpoint locked down. Hardpoint identified. Be careful. Enemy swarm activated.
กูยอมก็ได้กูยอมแล้ว <laughs> กูยิงอย่างนี้กูยอมก็ได้โดน
Hardpoint is ours. Enemy airstrike incoming. Be careful.
ตัดกลางไว้ก่อนครับ
Hostiles have captured the hardpoint. Heads up. Enemy lightning strike incoming.
ไม่ชอบ
Enemy airstrike incoming.
กระสุนมันตรงเปล่าวะ
Be careful. Hardpoint locked down.
ขอตั้งใจเล่นก่อนนะปืนมันเล่นยากนิดนึง
Hostiles have the hardpoint.
เจอแบบปืนใกล้ๆมันวัดไม่ได้เลยอ่ะ มันยิงไม่โดนด้วยมันต้องให้คนแม่นๆจริงอ่ะผมเล่นปืนแบบตระกูลนี้ไม่ค่อยเก่งนะ มันแบบนัดเดียวมันต้องชัวร์ผมยิงไม่ค่อยแม่นด้วยดิ
Hardpoint identified.
ยิงยากอยู่
Hardpoint lost.
ธนู
Hostiles have captured the hardpoint.
ไป วิ่งตรงไป เฮ้ยยังยิงหัวไม่โดนอ่ะกระสุนตรงเปล่าวะ เออ ทีนี้โดน
Hardpoint is ours.
เมื่อกี้เป้าไม่ตรงนะแต่มันโดนอ่ะกระสุนไม่ตรงแน่เลยผมแต่ง
Enemy UAV spotted.
ผมยิงเร็วไปวะ
Hardpoint contested.
ผมยังซูมไม่เสร็จแล้วยิงแล้วมันแบบไอ้นี่ไปก่อน
Hardpoint contested. Enemy napalm deployed.
เออต้องเล็งชัวร์ๆมั้งเนี่ย
Be careful. Friendly Shock RC is ready.
ผมน่าจะเล็งเร็วไปมั้ง โอ้โหไฟมันร้อนแรงนะ
Hardpoint lost.
ยิงสุ่ม กลางมา เฮ้ย เฮ้ย ยิงบอลโดนเลย
Enemy down!
Hardpoint locked down.
ไม่พลาด โอ้โหยิงไม่ทัน ซองมันเร็วเกิน
Online. Hostiles have the hardpoint.
ความไวผมมันเร็วไปวะ <laughs> ดูความไวผมมันเร็วไปมันเร็วไปเปล่าวะมาสะบัดมันโดนเปล่าวะ อุ้ยโอ้โห
Objective almost complete.
มุมนั้นเยอะเหรอโอ้โหมึงยืนมุมนั้นไว้นะเดี๋ยวกูไปแป๊บนึง
Keep it up.
ก็หลบ มึงยืนไว้นะมึงยืนไว้นะ
Hardpoint
โอ้โหก็จังจะยิง โอ้ยธนู
Hostiles have captured the hardpoint.
ข้อดีที่ผมแต่งแบบนี้มาคือมันวิ่งเร็วนะครับผมมันวิ่งจุกได้นะเวลายิงพลาด
Enemy Shock RC is coming. Heads up, team.
ขอสักตัว
Enemy UAV spotted. Friendly Shock RC is coming.
โอ้ยรถใครอีกวะโอ้โหมันมาสวน
Hardpoint contested. UAV online.
วิ่งมาทำไม
Hostile helicopter inbound. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
บีโทเขาเดี๋ยวผมต้องเก็บบีโทก่อนนะแป๊บนึงเปลี่ยนปืน
Hardpoint is ours.
เดี๋ยวขอเล่น MX9 นิดนึงนะครับ
Destroy VTOL.
นั้นผมเล่นเลยละกันเกมมันจะจบละ โอ้โหธนู โอเคเกมจบแล้วครับผม เกมที่2ผ่านไปครับเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมพยายามเล่นละแต่มันได้แค่นี้ครับสำหรับที่แบบฝึกวันแบบวันแรกนะครับผมฝึกแค่ 2-3 ชั่วโมงเองมั้งแล้วก็มาลงแรงเลยนะมันก็เลยแบบ มันเลยเล่นไม่เต็มที่อะไอของพวกนี้นะครับมันต้องเล่นเป็นเดือนเป็นปีนะครับผมถึงจะชำนาญนะ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่แต่ก็ พอแบบเล่นได้นะครับพอแบบพอจับต้องได้ แต่ผมก็ไปเล่นปืนกลดีกว่านะครับผมก็ยิงไป21 คิวนะครับ โอเค ต่อไปเกมที่3เกมสุดท้ายแล้วนะครับผมมันจะเป็นยังไงไม่รู้นะก็ไปรับชมกันเลยครับผม จะเล่นได้ไหมนี่เกม3นะทนอีกหน่อยนะอาจต้องทำได้ระดับนี้ละ กลัวอะไรวะแค่สไนด์ เราก็ผ่านมาหมดแล้วโอเคครับก็เจอเกมที่3แล้วนะครับผม แล้วด่านสั้นด้วย ของแต่งผมก็ไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมเลยนะครับผมก็เล่นอย่างเงี้ยแหละ ก็เล่น อันนี้ก็น่าจะเล่นยาวได้มั้ง ซึ่งของแต่งนี้ไออันเนี้ยผมน่าจะแบบไอ้นี่ไปมั้ง เดี๋ยวลองเล่นแบบยาวอ่ะ เล่นแบบยาวยิงชัวร์กว่านะครับผมไอแต่งสั้นผมยิงไม่ค่อยชัวร์เลย ผมยิงไม่โดนด้วยผมกากนะครับผม เฮ้ยไม่โดนโอ้โหเมื่อกี้ส่องบนก่อนนะมันเขาไม่มา อ๋อเขาวิ่งช้า
Contact with enemy.
เอาทีมเดฟแมทเหรอ
Close. Fight harder.
โอ้โหปืนนี้อะ
Lost the lead.
แต่งสั้นเลยว่ะไปวิ่งสั้นเลย
We've taken the lead.
เดดช็อต อุ้ยแฟตสตันสตันสตัน วิ่งได้
Targets in sight. Tango down.
เพื่อนนี่วะ ขอผมเยี่ยมนิดนึงนะครับตั้งใจเล่น ลุมยิงผมหลายทางเกินเปิดเกาะที
Tango down.
Online. Our UAV has been destroyed.
Enemy in sight!
เฮ้ยโอ้โห แต่ เจ้าหนูยิงไม่โดน
UAV online.
เอเคยืนนิ่งๆกูยิงไม่โดนวะแต่ฟัก
UAV has been destroyed.
ไหนวะ อ๋อเพื่อนนี่หว่ายิงเพื่อนเฉยเลย หลอนละหลอนตัวบนละ
Contact with enemy.
เริ่มหลอนแล้วนะ อุ้ย
Online.
What the fuck
Our UAV has been destroyed.
Grenade!
Keep on them. We're winning this one.
โดนไหม ระเบิด
Enemy UAV spotted.
ไม่โดนใครเลยไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
Online.
โอ้โหธนูแบบปัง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  เฮ้ย
Our UAV has been destroyed.
เฮ้ย เออ
Reloading! Cover me!
เปิดเกาะไม่เจอใครเลย โอเค มีคนบอกให้ผมเล่น NA ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยว NA ผมค่อยไปฝึกมานะครับผมโหสนามสไนธรรมดายังเล่นยากเลย NA คือต้องไปหัดเล่นมานะครับผมถึงจะเล่นได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าปืน NA เนี่ยมันไม่ใช่เป็นปืนที่แบบใครๆเล่นได้ครับมัน บางคนมันก็เล่นไม่ถนัดเนาะอย่างเช่นผมเนี่ยแหละผมเล่นแบบ NA นี่ไม่เคยจับเลยนะครับผมกลัวแบบไปจับแล้วคนเขาจะด่าอะไรอย่างเนี้ยครับแบบเล่น NA ยิงอะไรอย่างเงี้ยนูบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่เคยจับเลยครับ NA ครับก็จับแค่ DL ในโหมดสไนนะก็จับแค่ DL Arctic Lightech นะครับผมแค่3ปืนนี้ครับไม่เคยเล่นสไนปืนอื่นเลยนะผมในการลงแรงนะ แต่ส่วนมากก็จะเล่นปืนกลแหละไม่เคยเล่นสไนเลยครับผมในแรงนะผมก็จะ ดูสังเกตคลิปที่ผ่านมาครับผมไม่เคยจับสไนลงแรงเลยนะครับผมอันนี้ก็ นะก็หัดเล่นนะครับก็ได้แค่นี้นะสไน โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแต่ถ้าใครอยากให้ผมเล่นปืนอะไรลงแรงอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมก็ พยายามที่จะไปฝึกแล้วมาเล่นนะครับผมส่วน NA 45 ที่น้องม่อนขอมานะครับผมเดี๋ยวพี่ก็ไปหัดเล่นก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนเหมือนกันนะครับผมพี่ก็อยากทำคอนเทนต์อย่างอื่นด้วยนะครับผมที่พี่แบบคิดไว้นะครับแต่ยังไม่ได้ทำหรอกเพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลานะครับผมก็ เลยมาทำ ก็เลยมาเล่น SP-R 208 ก่อนนะครับผมนะครับ แล้วผมก็ขอตัวไปลงแรงต่อนะครับผมก็แต้มจะหมื่นแล้วนะครับอีกตาเดียวนะครับผม ก็ ซีซั่นนี้หวังไว้แค่ 15,000 นะครับผมเพราะว่าถ้าปั๊ม 20,000 น่าจะไม่ทันแล้วนะผมเพราะว่าผมต้องมานั่งตัดต่อทำลง YouTube ด้วยแล้วก็ นั่งเล่นลงแรงไปด้วยมันก็อาจเวลามันจะไม่ถึงนะครับผมแล้วก็ใกล้แข่ง BR เร็วๆนี้ด้วยนะครับผม ส่วนถ้าใครอยากดูผมแข่ง BR ก็ไปที่ติดตามเพจ Light of Omega ได้นะครับผมก็เพจนี้จะทำการไลฟ์สดในการแข่งขันนะครับผมวันที่ 30 กับ 31 นะครับผม เวลา ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่น่าจะ 2-3 ทุ่มนะครับลากยาวถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยนะครับผมถ้าใครมีเวลาว่างก็มาดูได้นะครับผม แล้วก็ฝากเชียร์ทีมผมด้วยนะครับทีมผมชื่อเดสไมลี่นะครับผม ก็มาฝากให้กำลังใจกันได้นะครับผมส่วนสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับจุกรูบ๊ายบายยะฮู แล้วส่วนลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปกดเข้าไปดูนะครับวันที่30ครับยำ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 